วันนี้เรามารีวิวขนมจากบ้านคุณยาย ไปไปดูกันเลยว่ามีรสอะไรบ้าง
อันแรกนะคะก็จะเป็นรสหวาน
อันแรกเป็นรสหวาน ฮะทำไมมีสองอันละเนี่ย ตอบ
อันต่อไปนะคะก็จะเป็นรสบาร์บีก้า
อันที่สองเป็นรสบาร์บีก้า
กล้องไม่จับ โอเค อ่ะ
รสต่อไปนะคะก็จะเป็นรสพิซซ่า
อันที่สาม รส
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
รสพิซซ่า ชิ้น
และชิ้นสุดท้ายเป็น
รสที่สี่ รส
รสชาติรสสาหร่ายนะคะ
สาหร่าย
ไปดูกันเลย
หวานกัน
มาลองชิมรสหวานกัน
หวานหอมอร่อยมากเลย ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปเป็นรสบาร์บีก้ามาลองชิมกัน
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นรสบาร์บีก้าค่ะ
กรอบไหมคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดอร่อยดี ไปดูชิ้น ไปดูชิ้นต่อไปกัน
อร่อยไหมชื่อ
ต่อชิ้นที่สามเป็นรส
ชิ้นที่สามเป็นรสพิซซ่าค่ะ
พิซซ่า มาชิมกันเลย นี่แบบนี้เลย หอมพิซซ่ามาก อร่อยสุดๆไปเลย ไปดูชิ้นที่สี่กันกันต่อ ชิ้นสุดท้ายอันที่สี่เป็นรสสาหร่าย
ชิ้นสุดท้ายเป็นรสสาหร่ายค่ะ
มาลองชิมกันเลย นี่แบบนี้เลย นี่เป็นแบบนี้ อืม อร่อยมาก หอมสาหร่ายสุดๆไปเลยรสชาติอร่อยมากไปดูวันนี้จบการรีวิวแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณขนมคุณยายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย